สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีพฤษภมาตรวจดวงในช่วงดาวพฤหัสย้ายราศีกันค่ะซึ่งจะเกิดขึ้นในวันที่ 13 พฤษภานี้นะคะแล้วก็จะโคจรเข้าสู่ภพการเงินของคุณค่ะ EP นี้เป็น EP ที่ 2 เป็นการดูดาวพฤหัสบวกดวงจรนะคะว่าเดือนไหนจะดีกับคุณนะคะส่วน EP 1เนี่ยจะเป็นการดูดาวพฤหัสบวกดวงเดิมด้วยนะคะต้องไปดูว่าดวงเดิมเรามีดาวคู่ศัตรูหรือเปล่ามันอาจจะทำให้เรื่องของการได้เงินของเรามันอาจจะน้อยลงหรือมีอุปสรรคมากขึ้นนะคะใครสนใจ EP 1 แปะลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์มาดูเรื่องของดาวจรก่อนนะคะพฤหัสเนี่ยย้ายวันที่ 13 พฤษภาคมเข้าสู่ภพการเงินพฤหัสเป็นดาวศุภเคราะห์นะเป็นประธานฝ่ายคุณธรรมเนี่ยนะคะเข้าอยู่ในภพไหนโดยมากมักจะให้คุณอยู่แล้วนะคะพอเข้ามาอยู่ในภพการเงินเป็นโอกาสของคนพฤษภ เรื่องของรายได้ความสำเร็จนะคะเรื่องของการเงินเนี่ยโดยเฉพาะเงินที่เกี่ยวกับดาวพฤหัสความรู้นะคะผู้ใหญ่เรื่องของ การทำสิ่งที่ถูกต้องนะคะอยู่ในกฎในกรอบในระเบียบนะคะแล้วดาวพฤหัสเนี่ยมาจากเจ้าเรือนมรณะด้วยนะคะบางทีอาจจะได้เรื่องเงินจากเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนะสมมุติคุณทำงานคุณหมอนะคะได้เงินจากต่างประเทศได้เงินจากเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง การเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็อาจจะเป็นสถานที่หรือเป็นบุคคล ก็ได้นะคะอย่างบางทีเราเดินทางออกนอกสถานที่นะอยู่ดีๆก็แบบได้เงินมาเลยนะคะ หรือการแบบเปลี่ยนแปลงบุคคลเช่นบางคนแบบออกไปนะคะแล้วเราเข้าไปทำงานแทนเขาอย่างเงี้ยไปแทนที่นะก็จะทำให้แบบเราใช้ความรู้ความสามารถของเราเป็นการอัปเกรดได้เงินได้ความสำเร็จมากขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะคะซึ่งดาวพฤหัสเนี่ยเข้ามาวันที่ 13 พฤษภาแต่ว่าอิทธิพลของดาวเนี่ยจะเริ่มมีตั้งแต่ช่วงสงกรานต์นะคะช่วงสงกรานต์เนี่ยคือคุณจะเริ่มรู้ข่าวแล้วนะคะว่าเอ้ย เหมือนมีโอกาสจะได้ตังค์นะเฮ้ยมันมีโอกาสอะไรบางอย่างนะคะซึ่งดาวพฤหัสก่อนหน้านี้ลอยทับที่ตัวเองอยู่ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสเนี้ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่คุณแบบ ทำมาแล้วอ่ะในช่วงปีที่ผ่านมาหรือเข้าไปใกล้ชิดกับเรื่องนี้อยู่แล้วนะเช่นเรื่องของการเรียนเรื่องของผู้ใหญ่เรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนะคะ อาจจะเข้าไปใกล้ชิดอยู่แล้วมันก็เลยทำให้นะคะสิ่งที่คุณทำมาเนี่ยมันประสบความสำเร็จมันเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วคุณก็สามารถได้เงินได้ทองอย่างสมมุติว่าคุณไปดูแลคนไม่สบายอย่างเงี้ยนะคะ ไปดูแลเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็อาจจะแบบให้โชคให้ความสำเร็จกับเราดูแลคนป่วยคนเจ็บคนไม่สบายนะคะหรือเข้าไปเรียนแบบวิชาความรู้จนแบบโหเรารู้ลึกรู้จริงนะคะแล้วเราก็สามารถหาความรู้เอาความรู้ของเราตรงเนี้ยนะคะมาใช้ต่อยอดในเรื่องของการเงินอย่างนี้เป็นต้น พฤหัสมาเนี่ย13 พฤษภานะคะแต่ช่วงมาตอนแรกเนี่ยยังไม่มีดาวอะไรมากระตุ้นนะคะแต่ก็ยังเป็นจุดที่หมายถึงว่าเราได้ละนะมีโอกาสได้เงินละนะคะทีนี้พอมิถุนากรกฎายิ่งมีดาวรายเดือนอะ โคจรไปแบบกระตุ้นอีกนะคะมันก็จะทำให้เรื่องของการเงินของเราอ่ะมันโดดเด่นอย่างต่อเนื่อง นะคือเมษาเริ่มรู้ข่าวใช่ไหมคะสงกรานต์รู้ข่าวละพฤษภาได้ตังค์ละแต่ได้ตังค์จากดาวพฤหัสดวงเดียวนะ พอมิถุนาดาวพุธกับดาวอาทิตย์โคจรเข้ามาค่ะเลยทำให้มีโอกาสได้เงินตั้งหลายดวงถูกไหมคะ5เจอ4 5เจอ1 1เจอ4โอ้มีโอกาสได้ความรู้ ได้เงินจากความรู้ได้เงินจากดาวพุธการติดต่อสื่อสารการค้าขายการเจรจา ได้เงินจากดาวอาทิตย์เรื่องของหน้าที่นะคะหรือได้แบบ อยู่ดีๆก็มาจากแบบเรื่องของทรัพย์สินของเรานะอาทิมาจากภพพันธุนะคะ ทรัพย์สินของเราแปรยอดออกมาเป็นเงินได้คนในครอบครัวของเรานะเอื้อเฟื้อเกื้อกูลเรื่องของการเงินอย่างดาวพุธอย่างเงี้ยนะคะเรื่องของการติดต่อการสื่อสารกับลูกค้านะคะหรือลูกน้องสามารถทำเงินให้กันกับบริษัท เรื่องของการลงทุนนะลงทุนแล้วดีได้นะต่อยอดโหมารัวๆไวๆเอกสารสัญญาเรื่องของแบบทรัพย์สินมันแบบลื่นไหลไหลคล่องนะติดต่อเจรจาอะไรมันประสบความสำเร็จไปหมดนะคะเฮ้ยมิถุนาโอเคเลิศนะพอเดือนกรกฎาใช่ไหมคะดาวเกตก็มาอีกนะคะดาวเกตเนี่ยเป็นมหาอุดอีกโชคช่วยบุญช่วยนะคะเงินมันดีอยู่แล้วนะมันก็จะแบบเหมือนเข้ามาแบบปุบปับแบบเข้ามาอีกแบบอย่างต่อเนื่องจากความรู้ของเรานะคะหรือเข้าไปแบบอยู่ดีก็มาบุญช่วยโชคช่วยไปทำบุญแล้วก็อาจจะได้เงินมาอย่างนี้ก็ได้นะหรือได้มาจากเรื่องของต่างประเทศออนไลน์ความสร้างสรรค์ไอเดียของเรานะพอเราขายของเนี่ยนะคะแล้วเราก็อาจจะแบบว่าไปเน้นออนไลน์ปกติก็แบบขึ้นบ้างลงบ้างแต่กลายเป็นว่าพอคุณมาทำในช่วงเดือนกรกฎาเรื่องของออนไลน์ต่างประเทศเนี่ยเป็นมหาอุดนะ คุณจะได้เยอะสุดๆนะคะก็ลองไปปรับแผนดูนะคะ แล้วเดือนกรกฎาเนี่ยดาวพุธจะโคจรถอยหลังกลับมานะคือมิถุนามารอบนึงแล้ว ก็วิ่งไปที่ภพศาสตร์ชะแล้วก็วิ่งถอยหลังกลับมาอยู่ในภพกระดุมพระอีกนะก็อาจจะเป็นไปได้ว่า ได้เงินอยู่ละจากลูกค้านะการเงินมาแบบ เยอะมากได้เงินจากการลงทุนเสร็จแล้วเนี่ยก็อาจจะไปติดต่อ ในหน้านะหรือให้เซลล์เนี่ยไปวิ่งขายหรือไปลง ad โฆษณานะหรือไปพูดคุยอะไรบางอย่างเนี่ยนะคะแล้วไอ้สิ่งที่พูดที่คุยเนี่ยนะคะ หรือที่ลง ad ไว้เนี่ย ก็กลับมาแบบต่อยอดทางด้านการเงินในช่วงเดือนกรกฎาอีกนะแล้วเป็นเกษตรอีกโอ้โหคือ ได้แล้วได้อีกเนาะ แล้วพอดาวศุกร์เนี่ยก็มาเดือนกรกฎาคมเหมือนกันนะคะ ดาวศุกร์ก็คือตัวคุณด้วยนะ ตัวเราเป็นบ่อเกิดของเงินใช่ไหมคะ เราก็อาจจะรู้ว่าเฮ้ยแบบเรื่องของการเงินของเรามันแบบ เริ่มปูทางมาพลิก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 ขึ้นไปเลยนะคะ แล้วเราก็ลงมือทำด้วยนะคะ เราก็พยายามแบบวางแผน เราก็พยายามแบบ คิดนะคะวิเคราะห์นะคะ หรือแก้ไขปัญหาอะไรที่มันแบบไม่ดีเราก็จะมาวางแผนใหม่นะทำให้มันดีขึ้น เอาตัวเราเนี่ยเข้าไปนะคะทำให้อุปสรรคต่างๆมันลดน้อยลง ปัญหามันลดน้อยลง ต่อยอดมากขึ้น หลังจากนั้นนะคะ ดาวเกต ดาวศุกร์เนี่ยก็จะลอยโคจรไปจนถึงเดือนสิงหาคมนะคะ ก็เลยมองว่าเฮ้ยเรื่องเงินคุณน่ะ มันเด่นจริงๆอ่ะ มันเด่นไปแบบหลายเดือนเลยนะ แต่ทีเนี้ยนะคะ ดาวพฤหัสอ่ะเขาจะอยู่ถึงแค่1 ตุลาก็ตีไป30 กันยานะคะ ประมาณแค่4 เดือนกับอีก2 อาทิตย์ เพราะฉะนั้น4 เดือนกับอีก2 อาทิตย์เนี่ย มันเป็นช่วงคุณโกยอ่ะ แล้วคุณต้องโกยแบบทุกทางนะ เพราะมันมีดาวมาลอยเยอะมาก นั่นหมายความว่าโอกาสทุกอย่างเลยอะนะคะ ทั้งตัวเรานะ ทั้งการติดต่อ ทั้งครอบครัวมาแบบฟุกฟุก โอ้โห ทั้งการแก้ปัญหา ทั้งความรู้ คือมันมีอิทธิพลของดวงดาวเยอะนะคะ เราก็ต้องทำให้ครบนะ ไม่ใช่แบบดาวเกตมาลอยใช่ไหม คุณได้โชคฟุกๆอยู่แล้วนะคะ แต่คุณก็ไม่ไปทำอะไรออนไลน์เลย หรือต่างประเทศเลย ทั้งๆที่คุณมีโอกาส เพราะดาวเกตมาอยู่ตรงเนี้ย 2 ปีจะมาอยู่ในภพการเงิน แล้วเป็นมหาอุดอีก แล้วร่วมกับกลุ่มดาวที่ดีอีกอะ แทนที่คุณจะได้เงินแล้วแบบบวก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 ขึ้นไปอะ คุณก็ต้องแบบรีบไปโกยไง หรืออย่างดาวพุธเนี่ย คุณต้องพูดไหม คุณต้องเจรจาไหม คุณต้องติดต่อไหม คุณต้องขายออนไลน์ไหม คุณต้องสื่อสารกับลูกค้าไหม คุณต้องคุยกับแบบเรื่องของทรัพย์สินไหม เรื่องของคนในครอบครัวไหม คุณต้องคุยไหม อะไรเงี้ย คือถ้าไม่ทำอ่ะ มันก็จะกลายเป็นว่า มันได้แหละ แต่มันน่าจะได้มากกว่านั้นน่ะ อารมณ์ประมาณนี้นะ ทีนี้มาดูเดือนกันยาบ้างนะคะ กันยาเนี่ยจะเป็นเดือนสุดท้ายที่ดาวพฤหัสลอยอยู่ในภพการเงิน แล้วเดี๋ยวตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยนะ ก็จะกระโดดข้ามไปที่ภพสหัชชะ ทำให้เรื่องของการเงินของคุณไม่มีดาวลอยตั้งแต่เดือนตุลานะ ทำให้การเงินไม่โดดเด่น อาจจะเป็นเพราะจุดเปลี่ยนในเดือนกันยายนนี้แหละ ที่มันมีมุมดาวก็คือมีดาวไปลอยอยู่ในภพการเงินการงานแล้วก็ภพปัญหาภพอรินะคะ โคจรสัมพันธ์ทำมุมถึง มันเลยทำให้เฮ้ยงานเรามีปัญหาอะไรหรือเปล่า เงินเราติดขัดอะไรหรือเปล่า เลยทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างขึ้น อย่างดาวพุธเนี่ยมาจากภพการเงินนะคะ ในเดือนกันยาจะโคจรเข้าสู่จุดอริ เงินเราเริ่มติดขัดมีปัญหาหรืออาจจะมีหนี้สินเพิ่มนะคะ ซึ่งสิ่งนี้ก็อาจจะมาจากเรื่องของงานของเรา เพราะว่าดาวพุธก็จะกระเด้งนะคะ ไปเจอดาวราหูกับดาวเสาร์ที่อยู่ในภพการงาน บางทีคุณอาจจะแบบได้งานแบบโปรเจกต์ใหญ่มาเลยก็ได้นะคะ พอได้โปรเจกต์ใหญ่แล้วเนี่ย ถ้าเกิดคุณแบบหมุนเงินไม่ทัน นะคะ บริหารจัดการไม่ดี อาจจะมีปัญหากับ partner ก็ได้นะคะ อาจจะมีปัญหากับผู้ใหญ่ เจ้านายก็ได้นะคะ เลยทำให้งานที่เราทำเนี่ยมันเหมือนมันมีอุปสรรค มันมีปัญหานะคะ มันมีโอกาสติดขัดด้านการเงิน หรืออาจจะมีเรื่องของปัญหาอุปสรรคนะคะ มาจาก partner หรือคนใกล้ชิดกับเรา อย่างถ้าเป็น partner เนี่ยนะคะ อังคารเนี่ยเป็นดาวของ partner มาอยู่ในภพอริ แต่ว่าโหได้ดาวตั้งหลายดวงมันเหมือน partner เราอ่ะ เขา อาจจะตั้งตนเป็นศัตรูหรือมีปัญหาเยอะ แล้วเขาก็มีอิทธิพลเยอะด้วย เพราะว่าตัวเขาอะได้แบบเกณฑ์อะองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์อะคือเขามีปัญหาเรื่องเยอะเรื่องแยะ แต่เขาก็แบบ เหมือนมีอำนาจอะไรบางอย่างอย่างเงี้ยค่ะ ที่จะต่อรอง เรื่องเงินนะ ต่อรองเรื่องลูกค้าได้นะคะ พออำนาจอยู่ที่เขาแล้วการเงินเนี่ยอยู่ติดกันกับตัวเขานะคะ เลยทำให้การบริหารจัดการมันอาจจะค่อนข้างยาก แล้วถ้าเราจับงานใหญ่มา แล้ว partner เราไม่เห็นด้วย คู่ค้าเราไม่เห็นด้วย คู่ครองเราไม่เห็นด้วย คนใกล้ชิดทำตัวมีปัญหาแบบเนี้ย ตกลงกันไม่ได้เรื่องเงินเงินทองทองเนี่ย แล้วมันจะไปต่อยังไง มันอาจจะเจอปัญหาก็ได้นะคะ อย่างดาวเสาร์เนี่ยก็โคจรแบบถอยหลังกลับมาจากภพลาภะนะ มันเหมือนผู้ใหญ่คนที่เคยเป็นที่พึ่งให้โอกาสในเรื่องของการงานของคุณทำให้คุณแบบได้เงินมาเนี่ย ซึ่งตอนแรกคุณได้เงินมาเพียบเลยถูกไหมคะ ผู้ใหญ่คนนี้ คนต่างชาติคนนี้หรือแบงค์นี้นะคะ อาจจะ มีการเปลี่ยนแปลง เพราะดาวเสาร์เดินถอยหลังคนเดิมๆอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงทำให้มันกระทบกับเรื่องของงานของเรา แล้วดาวเสาร์ก็จะพุ่งไปที่ดาวพฤหัสซึ่งมันเป็นดาวของแบบ เป็นดาวคู่ศัตรูนะคะ ก็เลยทำให้มีการปรับเปลี่ยนแผนมีปัญหาอะไรหรือเปล่า คุณจึงต้องระวังว่าการเงินคุณมันพุ่งสุดๆเลยนะคะ แล้วมันก็จะมีข้อจำกัดเนี่ยในเดือนกันยายนต้องวางแผนให้ดี เพราะหลังจากนั้นแล้วดูเหมือนว่าการเงินมันจะไม่ค่อยเด่นละนะคะ พอเดือนตุลาคมใช่ไหมคะ ดาวพฤหัสโคจรเข้าสู่ภพสหัชชะ มันเลยเหมือนกับว่าเรื่องเงินไม่เด่นละ มันจะต้องแบบออกไปวิ่งเต้น ออกไปเจอสังคม ออกไปสร้าง connection ออกไปติดต่อ ออกไปพูดคุยกับเพื่อนกับพี่น้อง ยืมเงินหรือเปล่านะคะ หรือต้องไปหาแบบ connection สร้าง connection อะไรบางอย่างเพิ่มเติม หรืออาจจะต้องแบบไปแบบลง ad โฆษณา หรือต้องไปแบบหาความรู้อะไรบางอย่างเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือมันเหมือนกลายเป็นว่าดาวพฤหัสไปสัมพันธ์กับภพสหัชชะแทนละ ไม่ได้มาช่วยกระตุ้นเรื่องเงินและไอ้ความรู้ที่เราเคย ได้มาแบบเพื่อแบบต่อยอดเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้โดดเด่นในช่วงเวลานี้แล้ว ความรู้เนี่ยก็อาจจะไปอยู่ในกลุ่มแบบของแบบคนรอบข้างเราต้องเข้าไปอัปเดตอัปเกรดตัวเองหน่อยซิในสังคมเขาเป็นยังไงเขารู้กำลังจะรู้เรื่องอะไรนะคะต้องเข้าไปอยู่ในกลุ่มผู้แบบมีความรู้แทนเป็นการแบบเข้าสังคมอ่ะไม่ได้แบบเหมือนมาเป็นการหาเงินแล้วอ่ะเป็นการสร้าง connection มากกว่านะซึ่งดาวพฤหัสเนี่ยก็จะอยู่ในภพสหัชชะเนี่ย ไป ถึงปลายเดือนธันวาคมแต่เป็นการโคจรแบบผิดปกติก็คือมาแป๊บหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวพอ ช่วงสิ้นปีอ่ะ โคจรถอยไปอยู่ในภพการเงินอีกรอบหนึ่ง แล้วการที่คุณเข้าไปติดต่อกับคนในสังคมของคุณอ่ะก็จะเป็นแบบกลุ่มสไตล์ดาวพฤหัสเยอะหน่อยนะแล้วเป็นมหาอุดเนี่ยก็อาจจะเป็นแบบผู้ที่มีความรู้ก็แบบรู้เยอะรู้มากเลยแบบเป็นด็อกเตอร์ถ้าเป็นหมอก็เป็นแบบ ผู้บริหารเป็นผอ.อะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือถ้าเป็นแบบ คนมีความรู้ก็จะต้องแบบ คือเป็นคนที่ถูกนับหน้าถือตาในสังคมนั้นๆน่ะนะคะว่ามีความรู้หรือว่ามีแบบคุณธรรมมากเด่นมากอ่ะในสังคมนั้นๆทีนี้นะคะในช่วงปลายปีเนี่ยนะคะ ช่วงใกล้ปีใหม่เอางี้กัน ช่วงคริสต์มาสอะนะ ดาวพฤหัสจะถอยกลับไปอยู่ในภพการเงินอีกรอบแต่เป็นการเดินถอยหลังเนี่ย นะคะแล้วในช่วงธันวามกราธันวา68ถึงมกรา69เนี่ย เป็นช่วงเดินถอยหลังทำให้เรากลับเหมือนไปหาเงินน่ะในรูปแบบเดิมๆอ่ะที่เราเคยได้อ่ะช่วงเดือนพฤษภามิถุนากรกฎาที่ดาวพฤหัสย้ายเข้ามาดีๆอ่ะเหมือนเราเฮ้ยลองกลับไปทำเรื่องเก่าเรื่องเดิมซิอะไรอย่างเงี้ยแต่ในช่วงธันวามกรามันจะมีมุมเล็งก็คือมันจะมีดาวมากระตุ้นอยู่ในภพมรณะด้วยทำให้การที่เรากลับไปทำในสิ่งเดิมๆรายได้แบบเดิมๆเนี่ยมันก็อาจจะต้องทำให้เราแบบทิ้งอะไรบางอย่างเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างด้วยเพราะภพมรณะคือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะเช่น1นะคะดาวศุกร์เนี่ยมาเจอก่อนเลยเปลี่ยนแปลงตัวเอง นะคะ จากก่อนหน้านี้เราเคยแบบติด partner คนนี้นะติดคู่ค้าคนนี้นะหรือคอยพึ่งพิงแฟนอย่างนี้ก็ได้นะคะเราอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงวิธีของตัวเองบ้างเช่นลุกขึ้นมาหาเงินเองนะคะหรือเดินทางออกไปทำอะไรเองหรือไม่ต้องพึ่งคนอื่นน่ะเปลี่ยนแปลงวิถีของตัวเองเพื่อที่จะได้เงินมาในเรื่องของเรื่องสิ่งเดิมๆนะคะ อย่างดาวอาทิตย์เนี่ยมาจากภพพันธุใช่ไหมคะอาจจะมีการย้ายบ้านไหมขายบ้านนะคะเรโนเวทบ้านหรือทรัพย์สินนะคะหรือออก อยู่ห่างไกลกันกับครอบครัวเดินทางไปตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยมีการปรับเปลี่ยนสถานที่อยู่อาศัยหรือไป ไปแบบสาขาอื่น ไปนอนที่อื่นบ้าง ไปดูงานที่ต่างจังหวัด เพื่อที่มีโอกาสในเรื่องของรายได้ที่เคยได้ อย่างดาวอังคารเนี่ยนะคะ ก็มาจากภพปัตตนิด้วยนะคะ อันนี้เป็นพินทุบาทอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงเรื่องของ partner คู่ค้าหุ้นส่วนคนที่อยู่ใกล้ชิดเนี่ย ที่หาประโยชน์กันไม่ได้แล้ว ไม่ให้ประโยชน์ไม่เอื้อประโยชน์กันแก่กันเนี่ยนะคะ ก็อาจจะ แยกทางนะคะ ต่างคนต่างเดินไหม ฉันก็จะได้กลับมาเป็นตัวของตัวเอง เปลี่ยนแปลงตัวเองทำเองก็ได้อะไรเงี้ย อย่างดาวพุธเนี่ยก็มาจากภพปุตตะนะคะ ก็อาจจะแบบเปลี่ยนกลุ่มลูกค้าไหม หรือลูกน้องคนไหนที่ไม่ active นะคะออกไปไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างนะคะ ในชีวิตคุณเพื่อให้คุณได้เงิน แบบที่คุณเคยได้อะมันต้องปรับอะนะ ปรับกลยุทธ์ ปรับบุคลากร ปรับกลุ่มสังคม ปรับคนรอบตัวคุณนะ ปรับเปลี่ยน หรือย้ายสถานที่ เปลี่ยนแปลงที่ที่เคยแบบ อยู่คนที่เคยใกล้ชิด ปรับหรือเปลี่ยนออกไป แต่ถ้าพูดถึงมรณะเนี่ยก็เป็นเรื่องของสุขภาพเหมือนกัน เมื่อดาวตกอยู่ในช่องเสียเยอะ คุณอาจจะต้องระวังเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนะ ของทั้งตัวเองหรือคนใกล้ชิด ก็จะไปกระทบกับเรื่องของรายได้ของคุณได้เช่นเดียวกัน ทีนี้มันจะมีแบบมุมดาวแบบนี้เข้มข้นก็คือช่วงธันวามกรานะ เป็นช่วง จะหาเงินก็ได้ แต่ต้องปรับ หรือจะเสียเงินก็ได้จากเรื่องของภพมรณะโรคภัยไข้เจ็บนะคะ หรือเสียเงินจากเรื่องของการปรับเปลี่ยนเนี่ยนะคะ แต่คุณจะเริ่มรู้สึกแล้วว่า เอ้ย การเงินเรามันเริ่มแบบเข้าที่เข้าทาง คือประมาณเดือนมีนาก่อนนะ เพราะเดือนมีนาเมษาพฤษภามันจะเป็นช่วงโค้งสุดท้ายอ่ะ ที่ดาวพฤหัสจะอยู่ในภพการเงิน ก่อนที่จะย้ายไปอยู่ในภพสหัชชะในช่วงเดือนมิถุนาต่อไป เพราะฉะนั้น เงินของคุณน่ะ มันยังขึ้นขึ้นลงลงนะ ในช่วงธันวามกรายาวไปจนถึงกุมภานะ แล้วก็มีนาค่อยเริ่มเห็นชัดแล้วว่าตกลงน่ะ เราควรจะได้เงินจากอะไร จากการที่เราปรับเปลี่ยนนู่นนี่นั่นไปไปมามาเนี่ย มันจะเริ่มชัดเจนแล้วว่า อ๋อ แบบนี้แหละ งั้นทำอย่างนี้แหละนะ มันจะดี มันจะเป็นช่วงโค้งสุดท้าย มีนาเมษาพฤษภาที่เราจะมีโอกาสโกยเงินอีกรอบนะ หลังจากนั้นแล้วพฤหัสไม่อยู่ในภพการเงินแล้วนะ อีก12 ปีอ่ะ กว่าจะมาเจอกันอีกรอบ เพราะฉะนั้นเนี่ยวางแผนให้ดีสำหรับคนพฤษภมันเป็นเรื่องรายได้ของคุณ แต่คุณก็ต้องวางแผนให้ถูกทางด้วยว่าช่วงไหน ใช่ หรือช่วงไหนมีปัญหา หรือช่วงไหนมันไม่ค่อยแน่นอน นะคะ จะได้ระวังตัวเอาไว้
สำหรับคนที่สนใจดูดวงส่วนตัวทักไลน์ ID Cheetah Astrology อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ